สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแสงระยับในฉบับของพี่เบิ้มนะคะ ก่อนอื่นพี่เบิ้มก็จะเตรียมแก้วหรือจะใช้เหยือกก็ได้นะคะ แก้วนี้มีขนาดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ จะใส่น้ำแข็งประมาณ ห้าร้อย นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อ่ะ แสงระยับก็ต้องเป็นแสงแหละเนาะ
เอาเบียร์ก่อน เอาเบียร์ก่อน
ใช้สองช็อตนะคะ
ใส่ดีได้ป่ะเนี่ย
ตามด้วย เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ
อยากกิน
เอ็ม นะจ๊ะ
มันต้องมีน้ำแล้วล่ะ
ตามด้วยสไปซ์นะคะ สองช็อต แล้วก็ตามด้วยโคคาโคล่าอีกสองช็อตนะจ๊ะ ยังไม่จบแค่นี้นะคะ มะนาวนะจ๊ะ มะนาว มะนาวใช้โซดาคั้นสดนะคะ อุ้ยเมื่อกี้มะนาว เนี่ย เมื่อกี้เขาสั่งโซดากูก็มอนโซดาคั้นสด อุ้ยอะ มะนาวคั้นสด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ อันนี้คือบอกเลยว่าตื่น สดชื่น เฟรชแน่นอนนะคะ วิธีการเสิร์ฟเนี่ย คนให้เข้ากันแล้วใช่ไหมคะ วิธีการเสิร์ฟเนี่ย เราจะใส่เป็นแบบแก้ว one drink เสิร์ฟก็ได้นะคะ จะเป็นแก้วเดียวแต่แบบไซส์ใหญ่หน่อย หรือจะกินแบบแบบ เออเขาเรียกว่า เป็นช็อตก็ได้นะคะ แบบนี้ อ่ะ เลอะเทอะหน่อยนะจ๊ะ เอา strainer ปิดแล้วก็เฮ แบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะเสิร์ฟแบบ one drink ก็ได้นะคะ อย่างที่บอกแต่ ที่เช็คมาแล้วว่าส่วนใหญ่คนจะชอบแบบนี้มากกว่านะคะ อาจีน่าลองเข้ามาชิมดูนะคะ เดี๋ยวลูกค้าที่ต้องการโซดาน้ำแข็งรอก่อนนะคะ แม่ค้าไทยทำรายการอยู่นะคะ อาชอน
แข็งอ่ะเหมือนมึง
อืม ก็ของบายชื่นใจ เป็นไง fresh มากเลยเนาะ อ่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรง่ายๆ มีแค่นี้นะคะ ก็มีแค่แสง เอ็ม ร้อย สไปซ์ โคคาโคล่า แล้วก็มะนาวนะคะ ส่วนผสมสูตรแสงระยับนี้มีแค่ห้าอย่างนะคะ ก็ ทำออกมาแล้วรสชาติแบบสดชื่นมากๆเลยนะคะ ขอเริ่มไปแล้วอ่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับแสงระยับนะคะ ถ้าอยากได้เครื่องดื่มสูตรไหนเพิ่มก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ